เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ไอ ดี เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วคลิปในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูเกี่ยวกับการปรับสมดุลนะครับผมใน patch ห้าจุดสาม เอ นะครับผมก็เป็น patch แรกหลังจากที่ตามีทำการอัปเดต ห้าจุดสาม มานะซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะซึ่งคลิปนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมจะทำแค่ในส่วนตัวของ buff nerf แชมเปี้ยนนะครับผมแล้วก็ตัวของไอเทมนะครับผมแล้วก็พวก rune พวก buff อะไรต่างๆนานาที่มีการปรับเปลี่ยนทางด้าน gameplay นะก็จะอธิบายแค่ส่วนตรงนี้นะก็ทางด้าน skin เนี่ยก็จะมีตัวของ skin อาริกับตัวของนอติลุสมานะในวันที่หนึ่งนะครับผมเดือนหน้าเนาะก็จะอาจจะไม่พูดตรงนั้นนะประเด็นหลักๆคือวันนี้ก็คือ buff nerf แชมเปี้ยนนะจะได้เพื่อนๆจะได้ศึกษาว่าตัวอะไรที่โดน buff นะครับผมตัวไหนถูก nerf บ้างนะครับผมจะได้เป็นการตัดสินใจสำหรับในการเล่น rank นะว่าตัวไหนน่าหยิบนะครับผมโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันกับแชมเปี้ยนตัวแรกเลยนะครับผมที่ได้รับการ buff นะครับผมใน patch นี้กัน ก็แชมเปี้ยนตัวแรกครับผมได้แก่ตัวละครของ Miss Fortune นะครับผม เอ ดี Carry แม่สาวผมแดงตัวนี้นะก็ตัวของ Miss Fortune นะได้รับการปรับเปลี่ยนใน patch ห้าจุดสาม นะครับผมโดย skill แรกที่รับการปรับเปลี่ยนนะนั่นก็คือตัวของ skill หนึ่งนะครับผมตัวของ skill หนึ่งของ Miss Fortune นะครับผมก็แต่ก่อนเนี่ยจะใช้ mana อยู่ที่ สี่สิบห้า หน่วยในทุกๆเลเวลใช่ไหมถูกปรับเปลี่ยนใหม่ครับผมให้กลายเป็น สามสิบห้า หน่วยในทุกๆเลเวลแทนก็หายไป สิบ หน่วยนะโดยรวมแล้ว Miss Fortune เนี่ยก็จะใช้ mana น้อยลงประมาณ สิบ หน่วยนะครับผมมาดูกันที่ damage ของ skill นี้นะครับผมดา skill นี้นะครับผม damage ก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ หกสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับผมแล้วก็จะบวกด้วย สิบห้า นะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็บวกด้วย เอ ดี แล้วก็บวกกับ เอ พี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ skill นี้นะครับผมได้รับการปรับใหม่นะครับผมโดยทำการบวก damage นะครับผมเป็น หกสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ เช่นเดิมนะครับผมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปครับผมก็คือโบนัสนะครับผมเปอร์เซ็นต์ เอ ดี ที่รับการ buff เพิ่มเติมนะครับผมจากตอนแรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ใช่ไหมจะไปสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ จะถูกปรับเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะครับโดยรวมแล้วก็เพิ่มมาอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆเลเวลนะครับผมแต่ว่าค่าโบนัส เอ พี เนี่ยยังอยู่เท่าเดิมก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะเป็นที่สกิล ultimate ของตัวมิสฟอร์จูนนะสกิล ultimate ของมิสฟอร์จูนนะครับผมก็อา damage ต่อ wave นะครับผมจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอ ดี บวกด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ พี นะครับผมอันนี้ถูกปรับเปลี่ยนนะครับผมกลายเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ ดี กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี นะครับผมแล้วก็ damage critical นะครับผมจากตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แทน ก็โดยรวมแล้วนะครับผมมิสฟอร์จูนสาย เอ ดี นะครับสายกายภาพหรือสาย Lethality เนี่ยจะโหดขึ้นใน patch นี้นะครับผมก็สาย เอ พี นี่หยุดพักไปก่อนนะ มาเล่นสายเจาะเกราะนะครับผมสาย ultimate แบบยิงแรงๆนะครับผม buff มาแบบนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเลยครับผมมาแน่นอนมิสฟอร์จูน
Know that if the tables were turned, I would show you no mercy.
ตัวต่อมาครับผมนั่นคือตัวของเวก้านั่นเองนะครับผมก็ตัวของเวก้าเนี่ยก็ได้รับการปรับเปลี่ยนใน patch นี้เหมือนกันนะครับผมมาเริ่มกันกับ passive ของตัวเวก้ากันก่อนเลยนะครับผมก็ตัวของเวก้านะครับผม stack นะครับที่มีการส่วนร่วมนะในการสังหารนะจะอยู่ที่ ห้า หน่วยนะครับผมจากตอนแรกนะส่วนนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็น เจ็ด หน่วยนะก็เพิ่มมา สอง หน่วยนะครับผมโดยรวมแล้วก็คือเวก้าจะเก็บ stack ได้โหดยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็สกิลต่อมาครับผมคือสกิลหนึ่งนะครับผม damage พื้นฐานนะตอนแรกนะครับอยู่ที่ หกสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สองร้อยสี่สิบห้า บวกด้วย ห้าสิบ นะครับผม ห้าสิบห้า หกสิบ แล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัสพลังเวท ถูกปรับเปลี่ยนเป็น หกสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยังเท่าเดิมนะครับผมแต่ส่วนที่ปรับเปลี่ยนใหม่ก็คือในส่วนของโบนัส เอ พี นั่นเอง จากตอนแรกจะอยู่ที่ ห้าสิบ จนถึง หกสิบห้า ใช่ไหมกลายเป็น ห้าสิบห้า นะครับผม หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี โดยรวมแล้วสกิลที่ หนึ่ง ของเวก้าเนี่ย stack นะครับผมเปอร์เปอร์เปอร์เซ็นต์โบนัส เอ พี เนี่ยจะรุนแรงยิ่งขึ้น ยิ่งตัวของเวก้ามีไอเทมเยอะๆในช่วงท้ายเกมนะสกิลของเวก้าก็จะรุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็มาต่อที่สกิล W ของตัวเวก้านะครับผม mana นะครับผมก่อนถูกปรับเปลี่ยนนะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ นะครับผมถูกปรับเปลี่ยนใหม่เป็น หกสิบห้า เจ็ดสิบ นะครับผม เจ็ดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบ นะ โดยรวมแล้วก็ลดไปประมาณ สิบ หน่วยเนาะแล้วก็ damage นะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยแปดสิบ บวกด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี ถูกปรับเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม สองร้อยยี่สิบ สองร้อยแปดสิบ แล้วก็บวกที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี นะครับผมก็ stack พื้นฐานเนี่ยยังเท่าเดิมนะครับผมแต่ที่ปรับเปลี่ยนก็คือโบนัส เอ พี เพิ่มขึ้นนะ ห้าเปอร์เซ็นต์จาก เก้าสิบ กลายเป็น เก้าสิบห้า นะ ก็เป็นการ buff ตัวของเวก้าในช่วงท้ายเกมให้โหดยิ่งขึ้นนะครับผมใครที่ชอบเล่นตัวของเวก้าเนี่ย patch หน้ามาแน่นอนนะเตรียมตัวไว้เลย ต่อมานะครับเป็นตัวของแพนทิออนนะครับผมโอ้โหโดยรวมแล้วผมว่าตัวของแพนทิออนเนี่ยมันโหดอยู่แล้วนะครับผมมา patch นี้ครับได้รับการปรับอีกนะจะ buff หรือจะ nerf เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมาเริ่มกับสกิล Q ของตัวแพนทิออนก่อนเลยสกิลที่หนึ่งนะครับผมก็มาเริ่มที่ cooldown ก่อนนะ cooldown ของสกิลนี้ตอนแรกจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะครับผม เก้า วิ แปดจุดห้า แล้วก็ แปด วินะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น แปดจุดห้า นะครับผม แปด แล้วก็ เจ็ดจุดห้า แล้วก็ เจ็ด วินะ cooldown ลดลงนะครับผมแพนทิออนจะแทงได้รัวขึ้นนะ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับผม damage นะครับผมต่อเป้าหมาย เอช พี ที่อยู่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเหมือนอ่าความเสียหาย critical ที่จะรุนแรงนะครับผม damage พื้นฐานนะครับผมของเอฟเฟกต์นี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ สองร้อย สองร้อยเก้าสิบ สามร้อยแปดสิบ แล้วก็บวกที่อ่า หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะต่อความเสียหายนะครับผมโบนัส เอ ดี เนาะต่อมานะครับผมถูกปรับเปลี่ยนกลายเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม สองร้อย สองร้อยเก้าสิบ แล้วก็ สามร้อยแปดสิบ ยังเท่าเดิมอยู่ครับผมแต่มันมาเพิ่มส่วนนี้นะครับผมโบนัสนะครับผมที่จะเพิ่มขึ้นต่อความเสียหายตอนศัตรูมีพลังชีวิตต่ำนะจาก หนึ่งร้อยหกสิบห้า กลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะของโบนัส เอ ดี นะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ใหม่เพิ่มเข้ามานะจาก skill หนึ่งนั่นก็คือสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ monster ป่านะก็ตัวของ monster ป่าเนี่ยจะโดน damage ได้มากกว่าปกตินะก็รวมแล้วตัวของแพนทิออนน่าจะฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับผมต่อมาครับผมเป็นตัวของการิโอนะครับผมพ่อหนุ่มกากอยนะครับผมจากเดมาเซียนะก็ตัวของการิโอนะจะถูกปรับอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันมาเริ่มที่ skill หนึ่งนะครับผม cooldown นะครับผมตอนแรกอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า อ่ะไม่ใช่ สิบห้า ขออภัยครับผม สิบเอ็ดจุดห้า นะครับผมแล้วก็ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบจุดห้า แล้วก็ สิบ วินาทีถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบห้าจุดห้า สิบ แล้วก็ แปดจุดห้า แล้วก็ เจ็ด วินะก็ตอน level up จนถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยตัวของ skill หนึ่งนะฮะของกาลิโอนะ cooldown ลดลงเร็วถึง สาม วิเลยนะจาก สิบ วิกลายเป็น เจ็ด วิก็ตัวของกาลิโอจะปล่อยลมได้รัวขึ้นนะครับผมต่อมาครับผมมาที่ skill E ของตัวกาลิโอกันหรือ skill ที่สามนะครับผมก็ cooldown ตอนแรกอยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับผม สิบ เก้า แปด ถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบ เก้า แปด เจ็ด นะครับผมก็โดยรวมแล้วลดลงอย่างละหนึ่งวินะครับผมแล้วก็ skill ultimate ของกาลิโอนะครับผม cooldown ตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วก็ แปดสิบนะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น เก้าสิบ แปดสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ นะครับผมก็ cooldown ลดลงอย่างละ สิบ วินะครับผมก็บอกได้เลยว่าตัวของกาลิโอใน patch หน้านั้นนะอาจจะใช้ skill ได้ต่อเนื่องขึ้นก็อาจจะทำให้ตัวของกาลิโอนั้นเก่งขึ้นและก็เติมเพื่อนได้บ่อยขึ้นนั่นเองต่อมานะครับผมก็เป็นตัวของสเวนนะครับผมได้รับการปรับใน patch นี้ด้วยนะมาเริ่มกับ skill ที่หนึ่งนะครับผมของตัวสเวนกัน skill ที่หนึ่งของตัวสเวนนะครับผม damage พื้นฐานตอนแรกอยู่ที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็บวกด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส เอ พี นะครับถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ บวกด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส เอ พี นะครับผมโอเคต่อมาก็มากับ skill ultimate ของตัวสเวนนะครับผม skill ultimate ของตัวสเวนนะครับของความเสียหายต่อวินาทีจะอยู่ที่ สิบห้า สามสิบห้า ห้าสิบห้า บวกด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส เอ พี นะครับถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบห้า สามสิบห้า ห้าสิบห้า บวกด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส เอ พี นะครับผมก็ patch เนี้ยโดยรวมแล้วเนี่ยหลายๆตัวที่ผมอ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไป buff ในส่วนของโบนัส เปอร์เซ็นต์จากการออกไอเทมแล้วก็ทำให้สกิลแรงขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็การฟื้นฟูพลังชีวิตนะฮะจากสกิล ultimate ของสเวนนะตอนแรกอยู่ที่ สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้า บวกด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี ถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี นะครับผมก็ไปเพิ่มในส่วนของโบนัส เอ พี อีกเช่นเคยนะก็โดยรวมแล้วเนี่ยใน patch ต่อไปนะครับผมที่กำลังจะเริ่มเนี่ยตัวของสเวนนะถ้ามีโบนัส เอ พี เยอะๆนะก็จะแรงขึ้นแล้วก็ดูดเลือดได้โหดมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อมานะครับผมเป็นตัวของกากรัสนะครับผมตัวละครสุดโหดที่ผู้เล่นไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมก็มาเริ่มกับสกิลแรกนะครับผมที่ได้รับการปรับเปลี่ยนก็คือตัวของสกิล E หรือสกิลที่สามนั่นเองนะครับผมความเสียหายพื้นฐานนะครับผมตอนแรกของตัวกากัสสกิลนี้จะอยู่ที่ แปดสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า สองร้อยสิบ แล้วก็ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บวกด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี ถูกปรับเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า สองร้อย แล้วก็ สองร้อยหกสิบห้า บวกด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี ครับผมโอ้นี่เป็นตัวแรกที่ถูก nerf ใน patch นี้เลยนะความเสียหายพื้นฐานกับโบนัส เอ พี ลดลงนะครับผมตัวของกากัสจะเบาลงนะใน patch หน้านะต่อมาเป็นสกิล ultimate ครับผมความเสียหายพื้นฐานก่อนถูกปรับนะครับอยู่ที่ สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แล้วก็บวกด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี ถูกปรับเปลี่ยนเป็น สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แล้วก็บวกด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี ultimate เนี่ยถูกลดโบนัส เอ พี ลงจาก แปดสิบ เหลือ เจ็ดสิบ นะครับผมก็ตัวของกากัสใน patch หน้าจะเบาลงนิดนึงนะครับผม ต่อมาครับผมเป็นตัวละครตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามากับตัวของ Heimerdinger นะครับผมบอกได้เลยนะว่าตัวนี้ค่อนข้างโกงนะตั้งแต่ปรับเข้ามาเนี่ยเอาเข้ามาเนี่ยคือสกิลมันค่อนข้างแรงนะก็ต้องมีการปรับสมดุลกันนิดหน่อยนะครับผมการปรับเปลี่ยนของ Heimerdinger นะมาเริ่มกับสกิลที่หนึ่งของตัวไฮเมอร์ก่อนเลยสกิลที่หนึ่งของตัวไฮเมอร์นะครับผมความเสียหายพื้นฐานนะจากป้อมปืนนะครับตอนแรกอยู่ที่ ห้า สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบสาม แล้วก็บวกด้วย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี ครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ แล้วก็บวกด้วยโบนัสเปอร์เซ็นต์ของพลังเวท สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะก็โดยรวมแล้วเนี่ยตัวของป้อมปืนนะครับจะยิงเบาลงนะจากตอนแรกอ่ะจะที่เลเวลสองอาจจะอยู่ที่ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสาม ถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบ ถึง ยี่สิบ แทนก็ damage หายไปนิดนึงครับผมไม่ได้มีผลอะไรมากครับมาดูกันที่ตัวของ Ultimate Upgrade Skill หนึ่งนะก็ทำการวางป้อมปืนใหญ่เนาะถ้าเกิดกด ulti แล้วก็ใช้สกิลหนึ่งเนี่ยก็จะวางป้อมปืนอันใหญ่แล้วก็จะยิงได้แรงขึ้นนะครับผมความเสียหายพื้นฐานจากสกิล ultimate ป้อมปืนนะอยู่ที่ สามสิบ ห้าสิบห้า แปดสิบ หนึ่งร้อยห้า บวกด้วย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี ถูกปรับเปลี่ยนเป็น สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ แล้วก็บวกด้วยที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี นะก็ความเสียหายพื้นฐานของป้อมปืน ulti นะครับผมจะลดลงอย่างละห้าหน่วยนะจากที่เลเวลที่สองเนาะโอเคก็เป็นการ nerf นะฮะสกิลที่หนึ่งของไฮเมอร์ไปแล้วก็สกิลที่สองของตัวไฮเมอร์นะครับผมความเสียหายพื้นฐานอยู่ที่ เจ็ดสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวกด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส เอ พี ถูกปรับเปลี่ยนเป็น หกสิบ แปดสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยส สามสิบห้า แล้วก็บวกด้วย หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของโบนัส เอ พี ก็สกิลนี้นะครับผมความเสียหายพื้นฐานถูกลดลงนะครับผมประมาณ สิบ หน่วยเนาะแล้วก็สกิลสามของไฮเมอร์นะครับผมอู้โดนทุกสกิลเลยนะครับผมตัวไฮเมอร์นี่ค่อนข้างโกงจริงๆนะ Riot ถึงกับ nerf ทุกสกิลเลยสกิลที่สามนะครับผมความเสียหายพื้นฐานอยู่ที่ แปดสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ บวกด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส เอ พี ถูกปรับเปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ สองร้อยยี่สิบ นะครับผมบวกด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส เอ พี นะก็ในส่วนนี้นะครับผมตัวของไฮเมอร์นั้นจะถูก nerf นะครับผมในช่วงของอ่าต้นเกมนะครับผมให้เบาลงแล้วก็ไปแรงเท่าเดิมตอนช่วงท้ายเกมจากสกิลที่สามของเขานะครับต่อมาครับผมเป็นตัวละครของอ่า Mordekaiser นะครับผม Mordekaiser ก็เป็นแชมเปี้ยนใหม่ที่เพิ่งมาเหมือนกันนะครับผมก็จะถูกปรับอะไรใน patch นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมาเริ่มกับสกิล passive ของ Mordekaiser กันก่อนเลยนะครับผมความเสียหายต่อวินาทีนะครับผมอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับผมบวกด้วย ศูนย์จุดห้า ต่อเลเวลนะแล้วก็บวกด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส เอ พี ถูกปรับเปลี่ยนเป็น สี่จุดเจ็ดห้า แล้วก็บวกด้วย ศูนย์จุดสองห้า ต่อเลเวลแล้วก็บวกโบนัส เอ พี ยี่สิบห้า นะครับผมก็อ่า passive ของ Mordekaiser ถูก nerf นะครับผมทั้งโบนัสอ่าโบนัส เอ พี ที่ลดลงจาก สามสิบนะครับผมกลายเป็น ยี่สิบห้า แทนแล้วก็ความเสียหายต่อวินาทีเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กลายเป็น ศูนย์จุดสองห้า แทนนะครับผมแต่ความเสียหายที่อยู่ สี่จุดห้า เนี่ยถูกปรับเปลี่ยน สี่จุดเจ็ดห้า ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงแต่โดยรวมแล้วก็คือ nerf นั่นแหละสำหรับ passive ของ Mordekaiser นะครับต่อมานะสกิล W นะครับผมสกิลที่ทำการสร้างโล่ขึ้นมาให้กับตัวของ Mordekaiser นะ cooldown ตอนแรกอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบเก้า แปด นะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ แล้วก็ เก้า นะครับผมเพิ่มมาอย่างละหนึ่งวินะครับผม cooldown เพิ่มขึ้นนะสกิลที่สองของ Mordekaiser สกิลที่สามครับผม cooldown ตอนแรกนะครับอยู่ที่ สิบหก สิบสี่ สิบสอง แล้วก็ สิบ นะครับถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบเจ็ดจุดห้า นะครับผม สิบห้า สิบสองจุดห้า แล้วก็ สิบ วินะครับผมก็สกิลที่สามเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงต้นเกมแล้วก็จะกลับไปเท่าเดิมในตอนที่เราอัพสกิลครบห้าขั้นนั่นเองก็โดยรวมแล้วตัวของ Mordekaiser นะถูก nerf ลงนะครับผมใน patch นี้ โอเคครับผมต่อมาก็มาในส่วนของไอเทมกันบ้างนะซึ่งจะมีไอเทมอะไรบ้างที่ถูกปรับใน patch นี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะมาเริ่มกับไอเทมชิ้นแรกนะครับอย่างตัวของ Last Whisper นะเป็นเจาะเกราะอันเล็กนะของอันย่อยที่จะไปขึ้นของใหญ่นะครับผมก็ตัวนี้จะมีการปรับ passive นิดหน่อยนะครับผมจาก passive ตอนแรกนะจะได้เจาะเกราะอยู่ที่ สิบหก จนถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเลเวลเนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกๆเลเวลไปเลยนะก็บอกเลยว่า patch หน้าเราสามารถขึ้นตัวของ Last Whisper หรือไอเทมเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเกมได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันให้อัตราการเจาะเกราะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเลเวลแล้วเนาะไม่ต้องรอเลเวลเยอะแล้วค่อยออกนะครับประสิทธิภาพถึงจะเต็มที่ตอนนี้คือเวลหนึ่งเวลสองเวลสามถ้ามีเงินออกคุณก็ออกได้เลยนะครับต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ตัวของซาริด้ากับตัวของ Mortal Reminder เนาะไอเทมสองชิ้นนี้ก็คือจะพ่วงกับตัวของ Last Whisper เลยครับผมก็ด้วยความที่ Last Whisper นั้นถูกปรับเปลี่ยนค่าเจาะเกราะใหม่นะจึงทำให้ตัวของซาริด้ากับตัวของ Last Whisper นะครับผมได้รับการอัปเกรดก็คือเจาะเกราะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะโดยที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับเลเวลแล้วจะไม่ได้เริ่มที่ สิบหก ไปจนถึง สามสิบสาม แต่กลายว่าพอเราออกมาปุ๊บเราจะได้ค่าเจาะเกราะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยนะก็บอกได้เลยว่าไอเทมชิ้นนี้ buff สำหรับสาย เอ ดี ซี โดยเฉพาะเลยนะครับผมต่อมาครับผมเป็นตัวของไอเทมอย่างเทียมินัสนะครับผมเทียมินัสนะครับผมถูก nerf นะครับผมในเรื่องของ stack พลังโจมตีนะครับผมจากตอนแรกอยู่ที่ สี่สิบ หน่วยนะใน patch หน้าจะถูกลดเหลือเพียงแค่ สามสิบห้า หน่วยเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวของวิดเอ็นนะครับผมวิดเอ็นนะครับผมจะถูกลดนะครับผมต้านทานเวทลงจากตอนแรกเนี่ยมีอยู่ ห้าสิบนะครับผมถูกปรับเปลี่ยนเป็น สี่สิบห้า แทนนะครับแล้วก็การโจมตีที่จะสร้างความเสียหายเวทนะครับผมจะอยู่ที่ สิบห้า จนถึง แปดสิบ นะอยู่ที่ต่อเลเวลของเรานะครับก็จะถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบห้า แล้วก็สุดที่ หกสิบห้า นะก็โดยรวมแล้ว damage จะหายไปนะครับผมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ใช่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้า หน่วยนะครับผมก็ตัวของ วี เอ็น เนี่ย nerf นะครับผมกับตัวของเชมินัทเนาะแล้วก็ไป buff ในส่วนของพวกตระกูล Last Whisper แทนนะก็โดยรวมแล้วไอเทมจะมีประมาณนี้ครับ สี่ ชิ้นเนาะ ต่อมาครับผมเรามาดูในส่วนของไอเทม To Kiss นะครับผมหรือ AirDrop ที่จะตกลงมาให้เรานะในทุกๆ หนึ่งนาทีสิบวินะครับผมเป็นไอเทมที่จะทำการสุ่มความสามารถให้เราในแต่ละอย่างเนาะก็จะมีการนะครับผมปรับไอเทมอยู่หนึ่งชิ้นเนี่ยก็คือตัวของ Razor นะครับผมที่ทำการยิง slow นะครับผมก็คือ skill นี้นะครับผมถ้าเกิดเราเก็บได้นะผมจะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูและทำให้แชมเปี้ยนนั้น เดินช้าลงหรือทำการ slow นั่นเองนะครับผมถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะให้กลายเป็นสร้างความเสียหายและทำให้แชมเปี้ยนศัตรูนะครับผมและ monster เดินช้าลงนะครับผมจากตอนแรกเนี่ยจะตีเพียงแค่ตัวของแชมเปี้ยนนะตอนนี้กลายเป็นว่าจะตีตัวของ monster ด้วยนะครับผมก็สามารถใช้ clear wave ได้นะก็เอามาทำเหมาะสำหรับตัวของ jungle นะเวลาแบบว่าเก็บ airdrop ได้แล้วได้ไอเทมชิ้นนี้ก็ทำให้เราสามารถกดนะครับผมเพื่อให้มันยิงพวก monster ป่าทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นเนาะ ต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของหลุม Hextech นะครับผมหรือผมขอเรียกว่า Rift แล้วกันนะเพราะมันติดปากนะครับผมก็ตัว Hextech ตรงนี้มันจะมีอยู่สองแบบก็คือตัวของป้อมปืนกับตัวของไมโครที่เป็น Mimic นะครับผมก็ที่ได้รับการปรับเปลี่ยนใน patch หน้าก็คือตัวของ Mimic นะครับผมซึ่งจะเปลี่ยนเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับผมก็ตัวของ Mimic นะครับผมเมื่อแชมเปี้ยนพันธมิตรนะครับผมที่เพื่อนของเราหรือเราเนี่ยทำการสังหารตัวของ Mimic ได้นะครับผมตัวของเราจะได้รับ Mimic ที่เป็นเหมือนลูกกลมๆวิ่งตามนะครับผมและเพื่อนร่วมทีมก็จะได้เหมือนกันแต่ก็คือไอ้ Mimic พวกนั้นมันจะวิ่งไปอยู่หลังป้อมแล้วเพื่อนเราก็ต้องไปเก็บใช่ไหมตอนนี้ครับผมเราจะสามารถโดยที่ไอ้ตัว Mimic เนี่ยเราไม่ต้องเดินไปเก็บหลังป้อมนะครับผมพอเราสมมติว่าผมฆ่าได้ปุ๊บผมเป็น jungle ผม smite ได้จากฝั่ง เราทำการเก็บหรือแย่งฝั่งตรงข้ามได้อะไรก็แล้วแต่ Mimic นะครับผมจะไปทำการเดินตามเพื่อนร่วมทีมของเราทันทีโดยที่เราหรือเพื่อนร่วมทีมไม่ต้องไปวิ่งเก็บที่หน้าป้อมหรือหลังป้อมเลยแต่ว่าตัวของ lane duo นะครับผมก็จะได้ทั้งคู่เหมือนกันแต่ว่าจะได้เพียงแค่คนละสองลูกเท่านั้นก็รวมกันเป็นสี่แต่ว่าตัวของ mid lane นะครับผมกับตัวของ top lane ก็จะได้คนละสามลูกเหมือนเดิมนะก็โดยรวมแล้ว Mimic เนี่ยจะน่าสนใจมากขึ้นใน patch หน้าแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในเรื่องของการไปเดินเก็บที่หน้าป้อมด้วยนะครับต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว Elder Dragon Hextech ที่รับการปรับเปลี่ยนนะครับผมใน patch นี้ก็ตัวของ Hextech นะครับผมถูก nerf ให้อ่อนลงนะเท่าที่ผมอ่านมานะแต่ถ้าเกิดผมเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะก็จะถูกปรับอะไรเดี๋ยวมาดูกันก็คือความเสียหายของ Hextech นะครับเมื่อตีมันจะเป็นสายฟ้าชิงใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูตัวนั้นนะโดนแบบว่าเป้าหมายเดียวไม่มีเป้าหมายให้ชิงนะครับผมก็จะโดนความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้ถูก nerf นะครับผมให้กลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับแล้วก็ความเสียหายต่อการชิงนะครับผมถ้าเกิดชิงโดนตอนแรกจะได้รับความเสียหายห้าสิบนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ถูกกลายเป็นว่าถูกชิงแล้วโดนโบนัสความเสียหายเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคครับผมถ้าผิดพลาดประการใดนะในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะแล้วก็สามารถพิมพ์แก้ไขในส่วนที่ผมอธิบายผิดพลาดได้นะครับผมเวลาใช้สมองมากๆแล้วเหมือนไข้จะขึ้นนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับผมสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นระบบ Super Thanks หรือ Link donate ที่อยู่ใต้ description นะครับผมหรือใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับส่วนใครที่อยากจะเติมเกมนะครับผมแล้วไม่รู้จะเติมร้านไหนนะครับผมอยากได้ร้านราคาประหยัดประหยัดแถมมี Code ส่วนลดให้เพจพ่อมด Clever Pay ครับผมรายละเอียดที่ใต้ description นะครับผมฝากร้านสปอนเซอร์นะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์หลักของผมมาอย่างยาวนานด้วยนะครับไปใช้กันเยอะๆอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกยิ่งเติมเยอะก็ยิ่งลดเยอะนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย